คุณขวัญชนกครับ จันสายัน เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
นี่คนนี้คุณคุณศิวนันท์ราชกิจครับ ที่นั่งเขาบอกตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง วี สิบหก เลย
ใช่
นั้นย่อมจะแตกต่าง
ณนนท์กันบ้างขอเสียงโอมณนนท์หน่อยครับผมเราอยู่ไกลกันเหมือนกันนะลุ้นเลยลุ้นเลยอ่า
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ nanon ครับ
นะ
สวัสดีครับ
โอ้โทษครับขอโทษครับผม
ครับ ขอโทษครับพี่
ขอโทษครับผมเชิญเชิญต่อครับ
สวัสดีครับ Ohm ครับ
อืมคือณนนท์เนี่ยเจอเจอกับแก๊งพวกเรามาตั้งแต่สิบห้าสิบหก
ครับ
นานเลยเนาะ
มากครับ
นานมากนะครับวันนี้โตเป็นหนุ่มแล้วก็มีความสามารถเพียบพร้อมแล้ววันนี้ Ohm กับ nanon มีกี่เพลงมามอบให้กับพวกเรา
เอ่อหลังจากที่เพิ่งจัดแฟนมิตไปนะครับ
ครับ
ขอให้เพื่อนผมพักคอก่อน ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว
เออ
อ่าวันนี้บอกเลยว่าเตรียเอ่อโชว์ที่เราเตรียมมาเนี่ยบอกเลยว่าเราตั้งใจทำกันแน่นอนครับผม แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบครับผม
เอาเป็นว่าเรื่องของเพลงเนี่ยก็มีโชว์พิเศษสนุกสนานแต่ว่าผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าจะมันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม
ครับ
เพราะว่าแต่ละแก๊งขึ้นมา ทำไมอะอยากเห็นหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ไม่
รบกวนตรงนี้เปิดไฟขึ้นนิดนึงมองไม่เห็นเลย
อ่ะเอาพร้อมนะครับจับหูครับมือจับหูครับมือจับหู
หนึ่งสอง
อ่าจับหู
หนึ่งสองสาม
โอ้
เอ่อตรงนู้นครับพี่เสื้อดำครับพี่เสื้อดำใส่แว่นครับ
พี่เสื้อดำ โอเคใช่ฮะ
ใช่ครับพี่ยืนเลยครับ
อ่า
พี่เสื้อดำใส่แว่นที่ถือกล้องคนนั้นอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะตาอันนั้นตากล้อง
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้น
เพราะว่ายกมือจะถ่าย
ใช่ครับใช่ครับ
คำตอบของข้อนี้คือ
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่นะฮะหนึ่งสองสามยกมือใหม่
อ่ะมือ ยี่สิบเจ็ดครับใช่ครับ
ถูกครับ
ระบำใต้น้ำครับเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ระบำใต้น้ำถูกต้องนะฮะขอโอมบ้างขอโอมอยากเห็น
อ่ะนี่ไงนี่ไง
อยากเห็นหน้าโอม
อันนี้ไงนี่นี่นี่
ได้ครับ
อ่ะ
นี่นี่
โป้งหนึ่งสองสามโอ้ยเรื่องยากอ่ะ
สามสามครับ
สามสามคุณเห็นคุณเห็นเบอร์ได้ไงไกลจัง
สามสามจ้ะนั่นแหละจ้ะ
วางจัก
ฮะ
ขว้างจักรขว้างจักร กีฬาขว้างจักรขว้างจักร
อะไรนะ เป็นนารูโตะหรือเปล่าเนี่ย
อ่ากีฬาขว้างจักรใกล้เคียงแต่ว่าผิดอยู่นะ
อ่า
เฮ้ยสนุกว่ะพอมีการขว้างจักรปุ๊บสนุกเลย
เออเริ่มละ
อ่ะมาแล้วเอามือจับหูครับ มือจับหูครับอ่ะพี่ท็อปครับ
หนึ่งสองสาม
หมวกน้ำเงินครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ
เทนนิสค่ะ
เทนนิส
เทนนิสเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ่า
ครับ
สามคะแนนแล้วนะฮะ
อ่ะ
ทีมโอมและนนท์ข้อสี่หุย
เอาข้อสี่คุณครับ ได้
อ่ะโอ้อันนี้โอมท่านี้มันมันใช้พื้นที่ปั๊บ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 เฮ้ยยับ เฮ้ยโหมาริโอ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ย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 กลับมาดิกลับมาดิ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้นี่เนี่ยไม่ได้เลย
ขี่ม้า
พอให้พอให้ใช้พลังแล้วยกตลอด
ใกล้เคียง มาริโอมาริโอ อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวนับเลยแล้วกัน
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
โอเคข้างกล้องที่เสื้อนีออนใช่ไหม
นี่นี่นี่
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมอ่า
ครับ ทักใครดีอะ ทักใครดีวะเพื่อน ทักคนตรงนู้น
เฮ้ย แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึง หนึ่งสองสามตอบเลย
จะหยุดทำไมเรา